สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นะครับก่อนเลยต้องขอกราบสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านนะครับสวัสดี 22 ท่านแรกนะครับวันนี้อยู่กับอาจารย์เชนเช่นเคยนะครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับงวดนี้นะครับเป็นงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะครับงวดนี้นะครับเข้าตรงๆเลยนะครับ38 ในตัวที่1นะครับ8338นะลูกศิษย์นะ ตัวเลขสูตรเซียนดังของอาจารย์เชนนะครับงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับยินดีกับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะแล้วก็ยินดีกับคนที่ติดตามของอาจารย์ด้วยนะครับลูกศิษย์ นะครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเข้ามาแล้วรับชมนะครับ สวัสดีทักทายกันก่อนเลยนะครับสวัสดีครับคุณนกยุงนะครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์เชนจะมานะครับวิเคราะห์สูตรเซียนดังงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนะครับรอพี่ๆน้องๆเราอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวอาจารย์ก็จะคำนวณให้ดูแบบนี้นะครับแล้วก็จะวงให้ดูเลยนะครับตัวเลขที่มีโอกาสเข้ามากที่สุดนะครับยินดีกับคนที่ถูกรางวัลและก็คนที่ติดตามอาจารย์เชนด้วยนะครับลูกศิษย์ นะครับยินดีกับลูกศิษย์คนที่ถูกรางวัลด้วยนะครับยินดีกับ 3883 ด้วยนะครับตัวเลขที่มีโอกาสจะเข้ามากที่สุดนะครับสูตรนี้เป็นสูตร2ตัวตรงนะครับลูกศิษย์สามารถติดตามได้ฟรีนะลูกศิษย์นะครับหรือสามารถคำนวณได้เองที่บ้านได้นะครับสูตรนี้ตั้งหลักเด่นง่ายๆนิดเดียวเองนะครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับ36 ท่านละนะครับวันนี้อาจารย์เชนมาช้านิดนึงนะลูกศิษย์นะครับมาช้านิดนึงนะครับเลื่อนเวลาเลยเวลาน่าจะประมาณ10 กว่านาทีต้องขออภัยลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันลูกศิษย์ทุกท่านด้วยนะลูกศิษย์ นะครับใครดูไม่ทันนะครับเดี๋ยวกดแชร์ไว้ที่หน้าไทม์ไลน์ของตัวเองนะลูกศิษย์นะ
นางพญานาคินี เสียปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัว เช เม เมตัญจามา ลาโค เปียนโย นาคา คันธาปริตัง กายาวาจาจิตตามังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียเทว ปู เช เมโทติยัมปี
นะครับแน่นอนทุกครั้งนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่นะครับวันที่ 16 หรือก่อนแล้วก็วันที่1นะครับอาจารย์เชนก็จะมาวิเคราะห์สูตรเซียนดังนะครับเลขมงคลในแต่ละงวดให้ลูกศิษย์ได้ติดตามกันนะครับแล้วก็ตัวเลขนะครับในสูตรนี้นะครับออกมาแล้วนะครับอาจารย์จะได้ทั้งหมด
กา ย จาจิตตัง
16 หางนะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์เชนก็จะมาวิเคราะห์ให้ดูสดๆเลยนะครับแล้วก็จะวงให้เหลือ 6 หางนะครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับ
กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทมบดีเสียสนโท เวสุนเตียมเทวา
เดี๋ยววันนี้ใครที่ดูไม่ทันนะครับเดี๋ยวแชร์ไปที่หน้าไทม์ไลน์นะลูกศิษย์นะนะครับอาจารย์เชนไลฟ์สดให้ดูก่อนหวยออกทุกครั้งนะครับลูกศิษย์ นะครับ
เปียโย นาคาคันธาปริตั
สวัสดีครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับ
ง กาย วาจาเจตังอหังวันทา นางพญานาคินี สี ปทุมมา เวสุนเทีย เทวีปัวเช เมโทติยัมปี กาย วาจาจิตตัง วันทา นางพญานาคินี สี ปทุมมาวิสุทธิเทวีปัวเช เม ตาติยัมปิ กาย วาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี สีปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัว เช เม เมตัญจามหาลาโภ เปียนโย นาคาคันธาปริตัง กาย วาจาจิตตามังวันทา นาคาเทมบดีเสียสนโท เวสุนเทียเทวาโป เช เมโทติยัมปี กาย วาจาจิตตังวันทา นาคาเทมบดีเสียสนโท เวสุนเทีย เทวาโป เช มิ ตาติยัมปิ กายวาจาจิตตังอังวันทา นาคาธิปติ
นะครับสูตรนี้นะครับอาจารย์คำนวณให้ดูสดๆนะครับลูกศิษย์นะคำนวณให้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมนะครับสูตรเซียนดังของอาจารย์เชนนะครับวิเคราะห์ให้ดูแบบนี้ก่อนหวยออกทุกครั้งนะครับยินดีกับลูกศิษย์คนที่ถูกรางวัลด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทักทายกันก่อนเลยนะครับลูกศิษย์เนาะนะครับ
กายวาจาจิตตังอังวันทา นางพญานาคินี สี ปทุมมา เวสุทธิ เทวี
นะครับสูตรนี้นะครับงวดนี้จับไขว้กันเหมือนเดิมนะลูกศิษย์นะครับสูตรนี้จับไขว้กันเหมือนเดิมนะครับลูกศิษย์นะสูตรนี้เป็นสูตร2ตัวตรงนะครับวิเคราะห์ง่ายแล้วก็คำนวณได้ง่ายๆนะลูกศิษย์นะครับตัวเลขที่ออกมามีโอกาสถูกรางวัลเกือบทุกตัวเลยนะลูกศิษย์นะครับ16หางที่อาจารย์จะคำนวณออกดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับลูกศิษย์คนที่ยังไม่เคยคำนวณนะลูกศิษย์นะครับ หลัก7หลักที่1นะครับหลัก7หลักที่1นะครับหลักเด่นตัวนี้ได้มาจากไหนนะครับและก็หลัก1ตัวนี้นะครับ หลัก7ได้มาจากหลัก10ของรางวัลที่1งวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็หลัก1ได้มาจากหลักหน่วยของรางวัลที่1งวดที่ผ่านมานั่นคืองวดประจำวันที่1ตุลาคม2564นะครับลูกศิษย์เนาะนะครับในการจับไขว้กันนะครับงวดนี้นะครับหลักเด่นจะจับไขว้นะครับจับแถวข้างล่างเลยนะครับลูกศิษย์นะแถวข้างบนนะครับหลักเด่นตัวที่1นะครับหลัก7นะครับจับแถวข้างล่างเลยลูกศิษย์เนาะ จับแถวข้างล่างเลยนะครับ1 2 3 4นะครับจับคู่เลยนะครับใช้เป็นตัวเด่นนะครับตัวนี้เลยนะครับลูกศิษย์เนาะนะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะคำนวณให้ดูเลยว่ามีตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็จะตรงกับที่ลูกศิษย์คิดไว้หรือเปล่านะครับสวัสดีครับจากชัยภูมิด้วยนะครับล่าสุดนะครับอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่านะครับอาจารย์ไปช่วยน้ำท่วมที่ชัยภูมิด้วยครับยินดีแล้วก็ ขอให้น้ำนะครับลดไวๆด้วยนะลูกศิษย์นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะครับจากน้ำภัยน้ำท่วมทุกจังหวัดเลยนะลูกศิษย์เนาะนะครับเป็นห่วงทุกจังหวัดเลยนะลูกศิษย์ นะครับแต่ว่าอาจารย์มีโอกาสได้ไปจังหวัดชัยภูมินะครับก็เลยได้ร่วมไปบริจาคนะครับแล้วก็ยินขอบคุณลูกศิษย์มากๆคนที่ร่วมบริจาคด้วยนะครับ ลูกศิษย์ขอให้ถูกรางวัลที่1ทุกคนนะลูกศิษย์เนาะนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์เชนจะคำนวณเลยนะครับไม่รอช้าเลยนะลูกศิษย์นะครับเราไม่รอช้ากันเลยว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับงวดประจำวันที่16ตุลาคมเตรียมปากกาจดกันให้ดีนะลูกศิษย์นะครับตัวเลขที่อาจารย์จะเขียนลงต่อไปนี้นะครับสูตรนี้จะมีหลัก10บนแล้วก็หลัก10ล่างนะครับสังเกตได้ว่าจะมีทั้ง2ชุดนะครับ การคำนวณออกมาจะมีตัวเลขทั้ง2ชุดนะครับในแต่ละตัวเลขนะครับหลักเด่นของหลักตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับหลัก8แล้วก็หลัก3ได้มาจากรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดที่ผ่านมานะครับเพื่อคำนวณของงวดที่จะถึงนี้นะลูกศิษย์เนาะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับลูกศิษย์คนที่มาช้ากดแชร์ไปที่หน้าไทม์ไลน์นะครับใครที่มีกลุ่มแชร์ก็กลุ่มให้อาจารย์ด้วยใครแชร์ไม่ได้เชิญเพื่อนนะลูกศิษย์เนาะนะครับแบ่งปันนะครับขอให้ถูกรางวัลเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาคำนวณยังไงนะครับเหมือนกันเลยนะครับอาจารย์จะให้ดูก่อนงวดที่ผ่านมาคำนวณยังไง นะครับเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะลูกศิษย์เนาะนะครับถ้าใครจำได้นะลูกศิษย์เนาะนะครับ สูตรเซียนดังงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับอาจารย์ก็จะคำนวณเหมือนกันเลยนะครับตัวเลขที่อาจารย์วงให้นั้นเป็นตัวเลขที่มีโอกาสเข้ามากที่สุดตามหลักคำนวณของอาจารย์เชนนะครับ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เราไม่ว่ากันขอให้ลูกศิษย์ทุกคนถูกรางวัลใหญ่ๆทุกท่านนะลูกศิษย์นะครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยคนที่มาทีหลังด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะลูกศิษย์ นะครับแล้วก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆทุกท่านนะครับ คนนี้บอกว่าช่วงโควิดอยากลำบากมากอยากได้ตัวเลขที่ตรงๆลูกศิษย์เนาะนะครับอาจารย์ก็อยากให้ตรงๆเลยลูกศิษย์ครับแต่ว่าตัวเลขค่อนข้างที่จะตามสูตรที่อาจารย์คำนวณออกมาเนี่ยมีหลายตัวเลข มีหลายสูตรนะครับแล้วก็ตัวเลขที่อาจารย์คำนวณออกมาก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับลูกศิษย์เนาะนะครับใครชอบสำนักไหนก็ติดตามสำนักนั้นเลยนะครับรวมไปถึง3ตัวเงินแสนและก็3ตัวเงินล้านหรือใครที่รอสูตรเซียนดังของอาจารย์เชนนะครับอาจารย์เชนก็จะมาคำนวณให้ดูแบบนี้นะครับแล้วก็จะวงตัวเลขที่มีโอกาสเข้ามากที่สุด นะครับภาวนาขอให้ลูกศิษย์ถูกรางวัลที่1แล้วกันนะครับตัวเลขที่อาจารย์วงให้หรือตัวเลขที่ไม่ได้วงนะครับไม่ได้แปลว่าจะไม่ถูกนะลูกศิษย์นะเป็นตัวเลขที่อาจารย์คำนวณออกมานะครับ16หางนี้มีโอกาสถูกทุกตัวนะครับแต่ตัวเลขที่อาจารย์จะวงให้ดังต่อไปนี้ในไลฟ์สดก็คือ6วงที่อาจารย์จะวงให้มีโอกาสถูกรางวัลนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาคือ1ตุลาคมใครที่ติดตามอาจารย์เชนอยู่แล้วนะครับก็จะเห็นตัวเลขที่อาจารย์วิเคราะห์ให้ดู ก่อนหวยออกทุกครั้งนะครับมีตัวเลขที่อาจารย์วงให้แบบนี้นะครับลูกศิษย์ นะครับหรือใครที่เห็นตัวเลขที่ในกระดาษแผ่นนี้ไม่ชัดนะครับรอติดตามที่ Facebook ที่อาจารย์เชนไลฟ์สดได้เลยนะครับหรือรอติดตามที่ Line ID @sd94 ตัวนะครับลูกศิษย์จะไม่พลาดเลขเด็ดเลขมงคลแต่ละงวดเลยนะลูกศิษย์ นะครับใครที่มีอยู่แล้วก็รอติดตามที่นั่นเลยนะลูกศิษย์ นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเข้า 8338 นะครับตัวเลขที่อาจารย์วงก็มีโอกาสเข้าทุกตัวเลยแล้วก็เข้าตรงๆด้วยนะครับเข้าในตัวที่1ด้วยนะครับใครที่ติดตามอาจารย์เชนอยู่แล้วนะลูกศิษย์นะขอให้เฮงปังๆทุกคนนะครับเอาละนะครับของงวดประจำวันที่16ตุลาคมเราไม่รอช้าเหมือนกันเราจะคำนวณให้ดูสดๆเลยนะลูกศิษย์นะ มีตัวเลขไหนที่ตรงไว้นะครับขอให้คิดที่คิดไว้นะครับถ้าตรงขอให้โชคดีทุกคนเลยนะลูกศิษย์เนาะนะครับจับคู่ตัวที่1นะครับใช้หลักเด่นตัวที่1นะครับหลัก7นะครับจับคู่แถวข้างล่างให้ครบเลย1-4นะครับลูกศิษย์นะ
ตาติยัมปิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาติ
นะครับในหลักที่1นะครับจับแถวข้างบนนะครับจับไขว้กันแบบนี้เลยนะลูกศิษย์นะครับตามลูกศรที่อาจารย์ชี้เลยนะครับลูกศิษย์นะครับจับไขว้กันเลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร2ตัวตรงนะลูกศิษย์นะครับอาจารย์ไม่ห่วงนะครับสามารถไปคำนวณได้ก่อนหวยออกทุกครั้งหรือคำนวณก่อนที่อาจารย์จะไลฟ์สดก็ได้นะครับลูกศิษย์เนาะนะครับ
กาย
มีสถิติให้ดูนะลูกศิษย์นะครับใครที่ติดตามอยู่แล้วนะครับจะมีสถิติให้ลูกศิษย์ได้ติดตามกันนะครับงวดนี้เหมือนเดิมนะครับลูกศิษย์ครับจับไขว้กันเหมือนเดิมนะครับ จับไขว้กันเหมือนเดิมนะครับหลัก10ล่างเนี่ยอาจารย์จะลงให้ดู นะครับ ออกมาครบแล้วนะครับงวดประจำวันที่16ตุลาคมนะครับหลัก10บนออกมาครบแล้ว1ชุดนะครับชุดละ8หางนะครับลูกศิษย์ครับสูตรนี้จะเป็นชุดละ8หางนะครับหลังจากที่อาจารย์เชนคำนวณออกมาแล้วเนี่ยเขาจะวงตัวเลขที่มีโอกาสเข้ามากที่สุดให้ลูกศิษย์ได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออภัยนะครับลูกศิษย์ครับเป็น38นะลูกศิษย์นะขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับสูตรเซียนดังของอาจารย์เชนออกมาครบแล้วนะครับตอนนี้ทั้งหมด16หางนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกศิษย์ครับสูตรนี้นะครับงวดประจำวันที่16ตุลาคมงวดนี้อาจารย์จับไขว้กันทั้ง2หลักเลยนะครับหลัก10บนหลัก10บนก็คือหลัก7และก็หลัก1ตัวนี้นะครับเป็นหลักเด่นนะครับเป็นหลักเด่นของหลัก10บนนะครับต่อไปเป็นหลัก8และก็หลัก3ข้างล่างนี้เป็นหลัก10ล่างนะครับลูกศิษย์นะครับมีโอกาสเข้าทั้งบนทั้งล่างอย่างแน่นอนนะครับก็ขอให้ถูกรางวัลให้ลูกศิษย์ได้ติดตามกันละกันนะครับต่อไปนี้เดี๋ยวอาจารย์จะวงให้นะครับก่อนที่เราจะวงนะครับมีตัวเลขไหนที่อยู่ใน16หางนี้นะครับที่ตรงกับลูกศิษย์คิดไว้พิมพ์บอกอาจารย์หน่อยครับ สวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะครับรายงานตัวให้อาจารย์หน่อยนะครับจังหวัดไหนมีเลขดังนะครับขอ1หางเลยสำหรับเพื่อนๆที่รับชมอยู่ตอนนี้นะลูกศิษย์เนาะแบ่งปันเพื่อนๆเลยนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ ตัวเลขที่อาจารย์จะวงตัวเลขที่มีโอกาสเข้ามากที่สุดของสูตรเซียนดังงวดประจำวันที่16ตุลาคมนะครับ70ท่านวันนี้นะครับ70ท่านวันนี้นะครับขอคนละ1หางนะครับลูกศิษย์ชอบมากตัวไหนที่สุดนะครับชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับหรือดังที่จังหวัดของตัวเองนะครับพิมพ์บอกเพื่อนๆที่หน้าไลฟ์สดของอาจารย์เชนเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยทุกจังหวัดเลยนะลูกศิษย์เนาะนะครับตอนนี้สูตรเซียนดังออกมาครบแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวอาจารย์เชนจะวงให้นะครับวงให้ตัวเลขที่มีโอกาสเข้ามากที่สุดนะครับตามสูตรของอาจารย์เชนนะครับลูกศิษย์เนาะใครกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ขอให้เป็นเศรษฐีวันที่16ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับแชร์แล้วนะครับคุณแม่ประภัยบอกว่าแชร์แล้วนะครับคุณแม่ประภัยขอให้ถูกรางวัลที่1นะคุณแม่ประภัยนะครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับ ใครที่ถูกรางวัลนะครับอย่าลืมไปทำบุญนะลูกศิษย์นะครับต่ออายุบุญกุศลให้เขาเปิดโชคเปิดลาภให้เจ้ากรรมนายเวรนะลูกศิษย์นะครับทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ทำบุญให้พ่อปู่ศรีสุโธขอบารมีพ่อปู่ด้วยนะครับเทพแห่งความสำเร็จนะลูกศิษย์นะใครที่บูชาพญานาคอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ถูกรางวัลกับอาจารย์เชนไปตลอดปีเลยนะครับ ขอบคุณคุณลูกศรว่าแชร์แล้วนะครับขอบคุณคุณลูกศรด้วยนะครับขอบคุณคุณลูกศรทุกท่านเลยแล้วก็ขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับลูกศิษย์เนาะนะครับวันนี้ใครที่ทำธุรกิจอยู่นะครับค้าขายไม่ดีนะครับปีนี้ก็ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะลูกศิษย์เนาะนะครับแล้วก็ขอให้ได้โชคกับอาจารย์เชนแล้วกันนะครับอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับคุณวิไลวันนะครับอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับอาจารย์เพิ่งไปช่วยน้ำท่วม อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับไปช่วยภัยน้ำท่วมด้วยนะครับ สวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับใครที่มาช้าเดี๋ยวแชร์ไปที่หน้าไทม์ไลน์นะลูกศิษย์เนาะนะครับเดี๋ยวอาจารย์เชนวงตัวเลขที่มีโอกาสเข้ามากที่สุดให้ลูกศิษย์ได้ติดตามกันดีกว่านะครับลูกศิษย์เนาะนะครับ
เปียนโย นาคา คันธาปริตัง กายาวาจาจิตตัง วันทา นาคาธิบดีสีสุนโท เวสุนเกียเทวาปุ เช เมโทติยังปี กายาวาจาจิตตัง วันทา
นะครับอาจารย์เชนวงให้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ6วงวันนี้นะครับของงวดประจำวันที่16ตุลาคม2564นะครับสวัสดีทุกศิษย์ทุกท่านด้วยนะครับ นะครับ คุณลูกศรบอกว่าหลวงพี่อยู่ที่ชัยภูมินะครับโอนเงินไปช่วยน้ำท่วมแล้วนะครับอันนี้อาจารย์อนุโมทนาบุญกับคุณลูกศรด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆลูกศิษย์ทุกท่านเลยที่ทำบุญนะครับวันนี้ก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะลูกศิษย์นะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับอาจารย์เชนขอให้ถูกสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะลูกศิษย์เนาะนะครับวันนี้สูตรเซียนดังของอาจารย์เชนนะครับงวดประจำวันที่16ตุลาคม2564นะครับออกมาครบแล้วนะครับงวดนี้ขอให้ลูกศิษย์เฮงๆปังๆเหมือนเดิมนะลูกศิษย์เนาะใครที่รอสำนักไหนนะครับรอติดตามที่หน้าไทม์ไลน์ของอาจารย์เชนหรือรอติดตามได้ที่ Line ID นะครับ @sd94 ตัวลูกศิษย์จะไม่พลาดเลขเด็ดทุกงวดเลยทุกสำนักเลยนะลูกศิษย์เนาะนะครับเห็นก่อนใครนะครับลูกศิษย์จะเห็นก่อนใครเลยลูกศิษย์สำหรับคนที่ติดตามอาจารย์เชนนะครับ @sd94 ตัวนะครับ ID Line ใครมี Line นะครับแอดไลน์ด้วยนะครับอย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะลูกศิษย์นะครับหรือใครที่มีอยู่แล้วนะครับก็ อย่าลืมติดตามด้วยนะลูกศิษย์เนาะนะครับสวัสดีคุณจอยนะครับจากสระแก้วด้วยนะครับสวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีทั้ง60ท่านด้วยนะลูกศิษย์เนาะนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆนะลูกศิษย์นะใครที่ไม่สะดวกดูในตอนนี้ก็เดี๋ยวมารับชมย้อนหลังนะลูกศิษย์นะเพราะว่าอาจารย์เชนก็จะลงให้ที่หน้าไทม์ไลน์ Facebook ของอาจารย์เชนเหมือนเดิมนะครับงวดนี้ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเหมือนเดิมนะลูกศิษย์นะขอให้ถูกรางวัลที่1นะครับทุกคนเลยนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะลูกศิษย์นะนะครับวันนี้อาจารย์เชนขอกราบลาไปก่อนนะครับเจอกันสำนักต่อไปนะครับที่ไลฟ์สดของอาจารย์เชนเหมือนเดิมนะครับใครที่รับชมอยู่วันนี้นะครับขอให้เป็นเศรษฐีทุกท่านเลยนะครับลูกศิษย์นะ
นางพญานา
นะครับวันนี้ขอกราบลาลูกศิษย์ทุกท่านนะครับเจอกันสำนักต่อไปนะครับวันนี้อาจารย์เชนมาวิเคราะห์ให้ดูสดๆแล้วนะครับลูกศิษย์เนาะนะครับวงกันที่เรียบร้อยแล้วใครที่แคปหน้าจอทันแคปหน้าจอให้ทันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตัวเลขที่อาจารย์ให้ไปเป็นตัวเลขมงคลแล้วก็ตรงกับสูตรของอาจารย์เชนนะครับมีโอกาสถูกและผิดนะครับลูกศิษย์นะนะครับให้ลูกศิษย์ได้ติดตามสถิติแล้วก็ดูเป็นแนวทางนะครับถูกรางวัลก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆไปเลยนะลูกศิษย์เนาะนะครับวันนี้อาจารย์ขอกราบลาไปก่อนสวัสดีครับ
จินตามังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยังปี กายาวาจาจิตตังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทีย เทวาปุ